ขอถามสเปคสาวของเจมส์ได้ไหม พี่นิดผมเป็นคนไม่มีสเปคนะ จะอ้วนจะผอมจะขาวจะดำอะไรได้หมดนะ แต่ผมรู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจก็พอแล้ว สบายใจแล้วไม่ทำให้เราให้ใจอะ รักเราอะเอาง่ายดีกว่า รักเราอะ รักเราคนเดียวอะ เรื่องที่เหลือ รวยไม่รวยหรือว่าเป็นยังไงไม่ก็ผมเลี้ยงเองได้ครับ ผมเลี้ยงได้ผมเลี้ยงได้ ครับจริงใจซื่อสัตย์กับเราก็พอครับ ผมไม่ได้มีสเปคตายตัวนะแบบว่าชอบก็คือชอบอะไรเงี้ย จะสวยหรือว่าจะเด็กจะแก่หรือว่าจะอะไรได้หมดเลย สาวอวบๆใส่เสื้อสายเดียวหมายถึงอะไรครับ ขอบคุณครับพี่น้ำชา อย่าเพิ่งรีบมีลูกชายไม่นะผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า ถ้าถามผมก็ผมเป็นคนไม่มีสเปคอะชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะไรเงี้ย อยู่ด้วยแล้วสบายใจมั้ง จะต้องแบบ เป็นคนดีนะซื่อสัตย์อะไรเงี้ย ขอถามสเปคสาวของเจมส์ได้ไหม พี่นิดผมเป็นคนไม่มีสเปคนะ จะอ้วนจะผอมจะขาวจะดำอะไรได้หมดนะ แต่ผมรู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจก็พอแล้ว สบายใจแล้วไม่ทำให้เราให้ใจอะ รักเราอะเอาง่ายดีกว่า รักเราอะ รักเราคนเดียวอะ เรื่องที่เหลือ รวยไม่รวยหรือว่าเป็นยังไงไม่ก็ผมเลี้ยงเองได้ครับ ผมเลี้ยงได้ผมเลี้ยงได้ ครับจริงใจซื่อสัตย์กับเราก็พอครับ ผมไม่ได้มีสเปคตายตัวนะแบบว่าชอบก็คือชอบอะไรเงี้ย จะสวยหรือว่าจะเด็กจะแก่หรือว่าจะอะไรได้หมดเลย สาวอวบๆใส่เสื้อสายเดียวหมายถึงอะไรครับ ขอบคุณครับพี่น้ำชา อย่าเพิ่งรีบมีลูกชายไม่นะผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า ถ้าถามผมก็ผมเป็นคนไม่มีสเปคอะชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะไรเงี้ย อยู่ด้วยแล้วสบายใจมั้ง จะต้องแบบ เป็นคนดีนะซื่อสัตย์อะไรเงี้ย ขอถามสเปคสาวของเจมส์ได้ไหม พี่นิดผมเป็นคนไม่มีสเปคนะ จะอ้วนจะผอมจะขาวจะดำอะไรได้หมดนะ แต่ผมรู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจก็พอแล้ว สบายใจแล้วไม่ทำให้เราให้ใจอะ รักเราอะเอาง่ายดีกว่า รักเราอะ รักเราคนเดียวอะ เรื่องที่เหลือ รวยไม่รวยหรือว่าเป็นยังไงไม่ก็ผมเลี้ยงเองได้ครับ ผมเลี้ยงได้ผมเลี้ยงได้ ก็จริงใจซื่อสัตย์กับเราก็พอครับ ผมไม่ได้มีสเปคตายตัวนะแบบว่าชอบก็คือชอบอะไรเงี้ย จะสวยหรือว่าจะเด็กจะแก่หรือว่าจะอะไรได้หมดเลย สาวอวบๆใส่เสื้อสายเดียวหมายถึงอะไรครับ ขอบคุณครับพี่น้ำชา อย่าเพิ่งรีบมีลูกชายไม่นะผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า ถ้าถามผมก็ผมเป็นคนไม่มีสเปคอะชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะไรเงี้ย อยู่ด้วยแล้วสบายใจมั้ง จะต้องแบบ เป็นคนดีนะซื่อสัตย์อะไรเงี้ย